มีคนมาบอกผมว่า ไอ้ณวัฒน์ มาว่าผมนะครับบอกว่ามึง แก่กะโหลกกะลาไม่เคารพสิทธิมนุษยชนของผู้อื่น เฮ้ยผมไม่เคารพตรงไหนวะ ผมไม่เคารพตรงไหนวะ ผมไม่ได้ไปว่าคู่อื่นเขาไปจดกันกี่คู่แล้ว นะแต่ผมว่าไอ้ตำรวจผม ทำไมผมใช้คำว่าตำรวจผม ทั้งทั้งที่ผมเกษียณมาแล้วเกิดมันยังทำหน้าที่กรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจนะพิจารณาวินัยตำรวจโทษตำรวจอยู่เนี่ย ผมเห็นมันเป็นลูกเป็นหลานไปทำไม่ถูกก็ต้องบอก ก็ต้องบอกขอบคุณเอฟซีนะครับขอบคุณ
ผมไปทำทำหาอะไร
เอฟ ซี แล้วก็คนที่เข้าใจประเด็นที่ เรื่องสมรสเท่าเทียมอ่าผมพูดเรื่องสมรสเท่าเทียมหน่อยนะครับ ผมไม่ได้ไปว่าเรื่องสมรสเท่าเทียมเลยนะครับผมเห็นด้วย ชายจะแต่งชายหญิงจะแต่งหญิงอะไรนะครับเห็นด้วย นะครับเห็นด้วย นะครับแล้วก็สุขใจเออเขาสมหวังสักทีเขารอมาทั้งชาตินะครับกฎหมายก็รับรองแล้ว ผมไปว่าตำรวจ ว่าตำรวจครับแต่งเครื่องแบบไปจดทะเบียนมันก็ไม่เป็นไรครับจะแต่งไปทั้งสองคนก็ไม่เป็นไร แต่มันมีแต่งไปคนหนึ่งนะครับฝ่ายเจ้าสาว ฝ่ายเจ้าสาวเขาไม่ได้แต่งนะครับฝ่ายชายแต่งนะครับ ฝ่ายชายแต่งนะครับ ก็ ผมว่าตำรวจผมนะ ผมว่าตำรวจผมครับ แล้ว ผมไม่ได้ไปว่า เรื่องสมรสเท่าเทียมเลย แอล จี บี ที คิว อะไรนี่นะครับผมไม่ได้ไปว่าเห็นด้วยนะครับ แล้ว ระเบียบมันมาเนี่ยระเบียบมันมีอยู่ครับท่านท่านมีโทรศัพท์ในมือเนี่ยท่านก็ไปเปิดดูครับ ท่านเปิดในเน็ตดูก็ได้ครับถามว่าข้าราชการตำรวจต้องปฏิบัติตัวอย่างไร นะครับเมื่อแต่งเครื่องแบบนะครับข้อสิบนี่เขาระบุชัดเลย ว่าข้าราชการตำรวจทุกคนจะต้องประพฤติตนให้อยู่ในระเบียบวินัยโดยเคร่งครัดเมื่อแต่งเครื่องแบบ ต้องแต่งกายให้เรียบร้อยหลีกเลี่ยงการแสดงกิริยาท่าทางไม่เหมาะสมในที่สาธารณะ เช่น ยืนกอดอกก็ห้ามล้วงกระเป๋าก็ห้ามยืนพิง กำแพงก็ห้ามเท้าแขนก็ห้ามเท้าเอวก็ห้าม นั่งไขว่ห้างก็ห้าม เขาเขียนไว้ในวินัยตำรวจเลยนะครับเขียนไว้ชัดเจนเป็นตัวหนังสือเลย ห้าม แสดงกิริยาท่าทางดูหมิ่นหรือเหยียดหยามประชาชนนะครับผมว่าตำรวจ วันนั้นเขาไปจดนี่มันไม่มีปัญหาถ้าเกิดเขาไม่ไปหอมแก้มผมว่านี่คือประเด็นหอมแก้ม นะครับ ผมว่าประเด็นหอมแก้ม นะ เออไอ้ห่าอธิบายก็ไม่เข้าใจนะครับ แล้วก็ มีคนมาบอกผมว่า ไอ้ณวัฒน์ มาว่าผมนะครับบอกว่ามึง แก่กะโหลกกะลาไม่เคารพสิทธิมนุษยชนของผู้อื่น เฮ้ยผมไม่เคารพตรงไหนวะ ผมไม่เคารพตรงไหนวะ ผมไม่ได้ไปว่าคู่อื่นเขาไปจดกันกี่คู่แล้ว นะแต่ผมว่าไอ้ตำรวจผม ทำไมผมใช้คำว่าตำรวจผม ทั้งทั้งที่ผมเกษียณมาแล้วเกิดมันยังทำหน้าที่กรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจนะพิจารณาวินัยตำรวจโทษตำรวจอยู่เนี่ย ผมเห็นมันเป็นลูกเป็นหลานไปทำไม่ถูกก็ต้องบอก ก็ต้องบอกว่าไปทำทำหาอะไรวะ นะครับ เปิดเน็ตดูซิว่า ตำรวจเขาเวลาแต่งเครื่องแบบเขาบังคับยังไง นะครับ เขาบังคับยังไงผมว่า ผมว่าเขา แล้วคุณณวัฒน์มันรุ่นน้องผมนะคุณจะทำมาหาแดกอะไรก็เรื่องของคุณทางคนคนเดินทางหมาหมาเดิน ผมยังไม่ไปเสือกเรื่องของคุณเลย ผมไม่ได้ไปว่าไอ้แจน แอล จี บี ที คิว อะไรนั่นนะ เออ คุณอ่อนกว่าผมมาก้าวร้าวขึ้นมึง มันไม่ดี นะครับ ผมให้เกียรติคุณนะคุณไม่ให้เกียรติผมกูก็ไม่รู้จะให้เกียรติทำอะไร นะ คนเรามันต้องมีกฎระเบียบวินัย นางงามคุณคุณยังบอกเลยว่าเฮ้ยไปเปิดพุงมันไม่เหมาะสมเอ้า ทีลูกน้องคุณคุณบอกไม่เหมาะสมไอ้นี่ระเบียบเขาเขียนชัดเจน ไม่ได้ใช้ดุลพินิจระเบียบเขาเขียนชัดเจนคนเป็นตำรวจไม่ไปอ่านแล้ว หรือครูบาอาจารย์สอนแล้วไม่จำนั่งหลับ เขาเขียนชัดเจน นะครับเขียนชัดเจนเลยครับ ท่านเปิดเลยครับไม่ต้องไปเปิดกฎมงกฎหมายแล้วครับถามในเน็ตนะตำรวจต้องปฏิบัติตัวอย่างไรเมื่อแต่งเครื่องแบบ เขาบอกว่า ข้อสิบ ข้าราชการตำรวจทุกคนจะต้องประพฤติตนให้อยู่ในระเบียบวินัยโดยเคร่งครัดเมื่อแต่งเครื่องแบบต้องแต่งกายให้เรียบร้อยหลีกเลี่ยงการแสดงกิริยาท่าทางไม่เหมาะสมในที่สาธารณะ นะครับในที่สาธารณะ เพิ่งเดินทางกลับจากเขาใหญ่ครับบังเอิญ สามวันนี้งานติดกันเลยนะครับที่จริงมันมีงาน ไปร่วมเวทีเสวนาของสภาองค์กรชุมชน จังหวัดชลบุรีเขาจัดนะครับสภาองค์กรชุมชน ชาวบ้านรวมตัวกันเป็นสภาองค์กรชุมชนนะครับที่จังหวัดชลบุรี งานนั้นก็ มีเข้าร่วม สามร้อยกว่าท่านก็ คนขอถ่ายรูป ทุกคนเลยครับใช้คำว่าทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นวิทยากรท่านด็อกเตอร์ท่านอธิบดีท่านผู้อำนวยการนะครับ ถ่ายกันไปแล้วนะครับพอถ่ายไปรอบหนึ่งแล้วเออสามร้อยแล้ววะ คงได้กินกาแฟเช้าแล้วปรากฏว่าเขามาขอถ่ายเป็นกลุ่มอีกนะครับ ผมก็ไปลุงก็ ไปที่ แก่งคอยก็คิดว่าจะไปถือศีลเจริญภาวนานะครับพอไปถึงก็ปรากฏว่า ลานกลางเต็นท์นี่ เขาดันจัดมหกรรมกลางเต็นท์ผมก็ไม่รู้มาก่อนเพราะปกติผมไปก็แทบจะมีไม่กี่คนนะครับ กลายเป็น กลายเป็นคนเต็มไปหมดโอ้โหก็ถ่ายรูปที่ลานกลางเต็นท์นี่อีก เป็นร้อยนะครับเป็นร้อยนะครับหลังจากนั้นก็ไปโคราช ไองานมหกรรมคลาสสิกคาคาราวานที่เขาใหญ่นะครับ ผมก็ขอคุณเต้ที่จัดงานนะครับว่าขอผมจอดไกลๆหน่อยแล้วก็เงียบๆนะครับ เพราะว่าผมจะได้ทำวัดเย็นถือศีลเจริญภาวนา ปรากฏเขาจัดเวทีที่จอดให้ผมแม่นติดเวทีเลยครับ ข้างเวทีเลยครับคราวนี้ พอเราไปถึงก็ไม่ได้เข้าห้องน้ำห้องท่า นะครับจะเดินไปเข้าห้องน้ำก็ตายห่าแล้วคนขอถ่ายรูปกว่าจะเดินไปห้องน้ำก็สามสี่สิบคนเดี๋ยวไปหากาแฟกินสักแก้วหนึ่งนะครับ หากาแฟกินสักแก้ว ก็ปรากฏว่าคนก็ถ่ายรูปไปไม่ถึงครับไปไม่ถึงร้านกาแฟครับไปไม่ถึงร้านกาแฟนะครับโอ้ ก็สนุกดีครับชีวิตก็สนุกดีนะครับ น้าแน็กไปด้วยน้าแน็กก็ถามบอกว่า เอ๊ะ เป็นไงชีวิตเปลี่ยนไหมก็บอกมันไม่เปลี่ยนละ มันไม่เปลี่ยนนะ มันไม่เปลี่ยนแล้วชินแล้วครับ เอฟ ซี มาขอถ่ายรูปนะครับไปไหนก็ถ้าเขาเกลียดเราเขาคงไม่ขอถ่าย นะฮะ เสียงเสียงหายใช่ไหมครับ น้องยูน้องยูเสียงหายใช่ไหม เดี๋ยวนะครับ น้องยูเสียงหายใช่ไหม เดี๋ยวนะฮะเสียงชัดแจ๋วใช่ไหมครับครับ ก็ ไม่เป็นปกติจริงๆนะครับก็ ผมก็เลยเอ๊ะจะทำยังไงวะ มันไม่ได้ถือศีลแปดแล้วก็ศีลห้าก็ยังดีนะครับก็ปรากฏว่า เดินไป จะนั่งกินอะไรก็ไม่ได้ครับคือเราจะไปสั่งของสั่งอะไรคนเขามาขอถ่ายรูปผมก็เกรงใจ เอฟ ซี ที่มาขอถ่ายรูปนะครับก็สรุปแล้ว สามวันเนี่ยผมว่าประมาณหกร้อยท่านถ่ายรูปหกร้อยท่านนะครับมากลางคืนผมก็นอนนอนครับ นะฮะถือว่าเป็นวิบากกรรมนะครับสวดมนต์ไปด้วยนะครับเสียงดนตรีก็ดังตึ้งตึ้งตึ้งกองก็ดังข้างหูนะครับมันเป็นวิบากกรรมเราก็ต้อง ตั้งสมาธิให้ดีนะครับ ตั้งสมาธิให้ดี ก็ดีครับมานะฮะปกติไม่เคยไปงานแล้วครับแต่เกรงใจคุณเต้คลาสสิกคาคาราวานเขาเชิญมาสามปีแล้วก็ผลัดเขาอยู่ตลอดนะครับว่าไม่ไม่มีเวลาไปเลยนะครับ ไปเจอ เจริญภาวนาไม่ต้องท่องครับมา ถ้าสวดมนต์ก็ท่องอิติปิโสอย่างเดียวครับอิติปิโสมันไม่ผิดอยู่แล้วอิติปิโสนะครับพุทโธพุทโธนะครับ เดี๋ยวนะ ผมสวดบทอิติปิโสเมื่อก่อนนี้สวดเยอะบทมากนะครับบวชทำ ทำวัดเช้าทำวัดเย็นนี่ปกติอยู่แล้วนะครับแต่เจริญภาวนาสวดอิติปิโสหลวงพ่อพุธท่านสอนนะครับ สวดอิติปิโสอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ อย่างเดียวครับ บังแจ็ค ออกมาขอโทษใช่ไหมครับผมผมเห็นคลิปแล้วครับมีคนส่งคลิปมานะครับก็ ถ้าเขาสำนึกผิดนะผมก็พร้อมให้อภัยนะผมเป็นคนให้อภัยคนนะครับเป็นคนให้อภัยคนการผมถือศีลเจริญภาวนาไง การให้อภัยคนเนี่ยถือเป็นกุศลนะครับถือเป็นกุศลนะครับผมคิดอย่างนั้นนะครับ ไม่ผูก พยาบาทอาฆาตใครนะครับมานะครับเดี๋ยวเขากลับมาประเทศไทย ก็แล้วแต่ เขาครับแล้วแต่บางแจ๊กนะครับจะเข้ามาพบผมหรือไม่มาพบอะไรก็สุดแท้แต่นะครับมา ช่องดำสะดุดใช่ไหมครับเดี๋ยวนะ มันยังไงเดี๋ยว สัญญาณ สะดุดใช่ไหมฮะเดี๋ยวนะครับ ดีดีหรือยังครับ น้องติ๊กดีหรือยังน้องติ๊กน้องติ๊กดีหรือยังครับ สะดุดไหมฮะ เดี๋ยวนะครับ ตะกุกตะกะนี่นี่ใช้ไอ้นี่แหละใช้ใช้ ไวไฟ ที่บ้านแล้วกลับมาถึงบ้านแล้วครับ ไม่สะดุดแล้วนะครับ ครับครับดีแล้วนะฮะเดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวค่อยๆตอบปัญหาไปนะครับก็ ไม่ ไม่เหงาเลยครับ ผมไม่ได้กินอะไรเลยผมก็เลยเอ๊ะ ผมจะกินอะไรวะผมก็เลยเอาตรงนี้หรือว่าเร็วๆนะครับก็เลยไปซื้อไอ้นั่น ไก่ทอดนะครับหนังกงหนังไก่ทอดอะไรสุกแล้วก็เอามาเลยนะครับแล้วต้องไปแอบหลบหลบกินครับข้างรถนะครับหลบไม่ให้ใครเห็นนะครับหลบแล้วก็ก้มหน้ากินอย่างเงี้ยท่านนึกสภาพผมนะครับ ไปหลบข้างรถอยู่ด้านนี้ก็ไม่ได้ด้านนี้คนผ่านไปผ่านมาแล้วชุลมุนหมดเลยนะครับ ชุลมุนหมดเลยตอนจะออกจากแก่งคอยก็ เขาจะเปิดประตูให้ออกเขาขอถ่ายรถจอดกันพารถคนอื่นเขาติดด้วยนะครับ โอ้ยต้องไปแอบกินครับต้องไปแอบแอบกินครับกินยัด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 ไปนะครับ โอ้มันต้องหลบหลบซ่อนซ่อน <laughs> เออมานึกถึงชีวิตแล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย <laughs> ฮะ